ครับผม ตอนนี้ก็ช่างจ่อยก็มาถึงหมายแล้วครับผม เจ็ดโมงกว่าๆหมายแก้มลิงหมายมหาชน เงียบกริบครับบ่มีคนเลย <laughs> แต่จะเป็นจังไดเนาะครับเนาะเออช่างจ่อยว่าสิลงสิบคันมาได้มือนี่ ว่าจะลงว่าจะทิ้งไว้จักสิบคันครับผม มีเหยื่อใส่เดือนมาพร้อม เหยื่อใส่เดือนมาหน่อยนึงครับผมนี่ โอ้โหแต่บ่มีคนเลยครับผม จักจะเป็นจังไดครับเดี๋ยวรอลุ้นไปน้ำกันครับผมนี่หมายแก้มลิงบ้านด่านครับอำเภออรัญจังหวัดสระแก้วครับผม บ่ได้มาโดน เงียบกริบครับผมบ่มีคนเลย อ่ะเดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวลงเบ็ดกันครับผม ครับผมสุดแรกช่างจ่อยก็ลงไปแล้วครับหาคัน หาคันนี่เป็นชินุ ศูนย์จุดแปด เบอร์เลยครับนี่สุดแรกหาคันยังเงียบครับนิ่งกิ๊กเลย สภาพหมายกับบ่มีปลาขึ้นเนาะครับเนาะมื้อนี่ บ่เห็นปลาขึ้นเลยนี่ช่างจ่อยเบิ่งสภาพหมายอีกจักรอบ นี่ครับผม เงียบกริบเลยบ่มีคนครับ บ่มีคนมาเลยครับผมมีช่างจ่อยคนเดียวครับมื้อนี้ บ่รู้ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวลงสุดที่สองครับอีกหาคันครับผม มีอาการครับหลังแรกมีอาการ มาแล้วครับผมแต้มแรกกระมังครับผมใส่สวยๆเลยนี่มา เงียบๆคนก็มีปลาเข่าอยู่ครับนี่มาแล้วมาไว้อยู่ครับแต้มแรกเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้ครับผม ต่อเนื่องเลยครับผม ต่อเนื่องครับผม หางเหลืองหางเหลือง มาครับผมผิดคิวครับผมกระสูบ <laughs> โอ้หลุดพอดีหลุดพอดี โอ้ กระสูบครับผมนี่ไส้สวยๆเลยนี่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 โอ้ผิดคิวครับผมบ้าเพิ่นกินปลาด้วยได้นี่นี่นี่ โอ้สวยงามครับผมโอ้โหมาไว้เบ็ดยังไม่ได้ลงเลยครับเอาขึ้นมาสามลังแหละเมื่อกี้ลงไปหาหาคันหาคันนี่เอาขึ้นมาสามคันแหละครับชุดที่สองยังไม่ได้ลงเลย นี่ครับมาหมานๆครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงสิบแปดครับผม ลงชุดที่สอง ไปแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับหาคัน เป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับเนาะเหยื่อใส่เดือนสองคันครับเหยื่อใส่เดือนสองคันแล้วก็อ่า เบ็ดเบอร์สอง มันหมูครับผมสามคันครับเบอร์สองชินุครับ ซองสีเขียวตูดแบนนะครับเนาะ เดี๋ยวรอรุ่นกันเบื้องว่าจะมีแต้มมีตัวเพิ่มขึ้นมาอีกบ่ ตอนช่วงที่ลงเบ็ดก็ได้แต้มได้ตัวอยู่ครับ ก็ไอ้เบ็ดสุดแรกที่เขาลงไปหาคันครับผม ศูนย์จุดแปด อ่ะ ก็มีแต้มมีโตขึ้นมาอยู่ อ่ะรอลุ้นกันยาวๆครับผมมือนี่ โอ้ยหลุดไปละมั้ง ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆครับผม รู้สึกเงียบๆครับ รู้สึกเงียบๆเดี๋ยวช่างจ่อยสิขอเก็บเบ็ดก่อนครับผม เก็บเบ็ดกลับแล้วแต่ว่าก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับพอได้ทอดอยู่ พอได้ทอดอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลงานกันครับผมเดี๋ยวช่างจ่อยขอเก็บของกันครับ ครับผมตอนนี้ช่างจ่อยเก็บของเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ ได้หน่อยได้หลายไปไหนครับผมไป ไปดูผลงานเราดีกว่า เป็นอย่างไร ถ่ายบ้างบ่ถ่ายบ้างครับช่างจ่อยกับถ่ายเดบ่ได้ถ่ายเดครับผม นี่ครับผมผลงานของเขานี่มีผิดคิ้วมันตัวนึงครับนี่ กระสูบกระสูบกระสูบ ไปขึ้นไปกระบน อีกอย่าง นี่ พอได้ทอดอยู่ครับผม นี่ครับผมผลงานของเขาเดี๋ยวใส่น้ำ ช่างจ่อยเวลาเอากลับบ้านสิเทใส่ถังสิครับนี่เดี๋ยวเอาเอาน้ำใส่ เวลาไปถึงบ้านมันจังเฮ็ดเก็บบ่ยากครับผม ครับผมช่างจ่อยก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปซ้ำนี่ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ พอได้ทอดอยู่ครับผมนี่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  เขาแก๊บ